Good morning everyone. เปิดไมค์ด้วยค่ะ Good morning ใครคะลูก
พูดไม่
Miss สิริพร โอเค Miss สิริพรนะ
มีพร
วันนี้เราจะเรียนภาษาอังกฤษเกี่ยวกับ
หนูไม่รู้ชื่อของครู
My body ร่างกายของเรา
แต่ไม่
อ้าว เด็กๆคะ Touch your ear. Ear. Touch your ear. Touch your eye. Touch your nose.
อาเอีย
Touch your eye. Touch your hair.
อา
Touch your neck. Okay. Touch your shoulder.
เราเป็นหมูหน้า
Okay, very good.
ทำไม
Open your book on page ten.
เราเป็นหัวหน้าเราก็ต้อง
เปิดไปหน้าที่สิบนะคะ ดินสอพร้อม
จริงจัง เล่นไหน นั่นภาษาอังกฤษค่ะ
Open your book on page ten. เอาเด็กๆดูนะคะ นี่ภาพแรก เป็นภาพอะไรนะ ภาพนี้นะคะ ภาพนี้นะคะ ภาพแรกนะ
นี่นะหูอันนี้
ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
แหลมด้วยไม่ใช่
ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ ear
เอีย
อ่าตัวอะไรหายไปนะ มีตัว A กับตัว R ตัวอะไรตัวแรกเป็นตัวอะไรนะคะแต่เราจะใส่ตัวอะไรดีนะ ลองเปิดไปดูหน้า ก่อนหน้านี้สิ ตัวอะไรหายไป ใครตอบแม่ครูได้บ้างนะ
อืม
อี
อ่าตัว E เด็กๆเขียนตัว E ค่ะเด็กๆเขียนในในสมุดตัวเองนะคะ ตัว E E
อี
A
ตัวเองเขียนยังไง
R
เอ็น
แฮ แฮผม ไหนตัวไหนหายไป
อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ
เฮ
อู้ถูกต้องเก่ง
เอาไปเขียนผิด
พี่งูเขียนผิดทาง
อ๋อได้ยิน
เออเขียนผิด
นี่อะไรคะ
แล้วคนส่ง
ทางอะดิ
แล้วได้ยิน
เอนั่นแหละ
เขียนก็ไม่ถูก
ว่า
อืม
หู
ตัวไหนหายไป
เดี๋ยวนี้ตัวไหนหายไป
สวย
N
อืมเก่งจังเลย
อ่านี่ไงนี่ไง
N
ดูเพื่อนเดี๋ยวจะไม่ทันเพื่อนแล้ว
N
หัวเอา
นี่ไง
ฝั่งนี้
หาง
ค่ะ
อ่า
ฝั่งนี้
เดี๋ยวตัว S
อันนี้ตัวอะไรหายไปคะ
ตัว
ตา
S
จมูก
อ่ะต่อไปจมูก
เอาขึ้นสูงหน่อย
ตัวนี้
อ่าจมูกอ่า
ไม่รู้แล้วรู้แล้วขึ้นสูงหน่อยมันจะเอาเท่าขึ้นสั้นมันจะเป็นตัว
เนเน
E มันจะเป็นตัว N
เนเน เน Nose
N
อืม
จมูก
อ่า n
ตัว N
n
ดูใหม่ดูใหม่
ตัว N เขียนยัง
nose
ตัว N
ไง
อ่านว่าอะไรเนี่ย
ตัวเอง
อ่า เขียนไปพร้อมแม่ครูเลย
นั่นแหละเขียน
เขียนตัวใหญ่ๆ
N N
พร้อมไม่ควร
สิ
nose.
สั้นนิด
เอาให้มัน ตัวเท่ากันน่ะ
How many noses do you have?
อันนี้ตา
อา ยตา
ตาตาตา
Have อะไรคะ
อยู่ตรงนี้เขียนตัวนี้ค่ะ
นี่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  ดูนี่เลย
I have one.
แล้วตัว E
เขียนตัวนี้ค่ะตัว E
ตัว E เขียน
ที่มันเก่าใช่ไหม
เออ E เหมือนเก่า เขียนสวยๆกว่าตัวนี้หน่อย
ตัว
สวยไหมคะ
I
เก่งไหม
I
เรียนวงกลม
I ตัวอะไรนะ
อันนี้อ่านว่าอะไร
ให้บอกให้แม่ให้น้องให้บอกนะ
I
ภาษาอังกฤษไม่ได้
อืม
E
ไปเรื่องพ่อเลยแม่
อ๋อ
เอ้า
ข้าจะ
เขียน
นี่
อยู่เล่นแม่
Y
ตัว H
ข้าอยู่
E
กลมใหญ่ๆ
ไปแล้วก็
I
ตัว H แบบเนี้ย
นี่
E
นี่
อื
Y E I
ม เขียน
แบบไหน
A
แบบนี้
N
อาร์มแขน
เออ
O H
นะ
อ่ะ
A
ยาวกว่านี้หน่อย
ต่อไป
O
เฮอเฮอ
ทำยังคะ
A
อ่ามือมือ
hair
A
แห้ง
เฮอเฮอ
แห้ง นี่มือ
hair
นี่ดูนี่
อ่ะเฮอเฮอ
ตอนนี้
อืม
hand
ไปถ้าไม่ร้อง
ตัว H
ตัว
เก่งจังเลย
อืมนั่นแหละแล้วนี่ล่ะคออะไรคอ
ไม่ตามไปตัวอะไรตัวอะไรนะ
เดี๋ยวดูซิ
ตัวอะไรนะ
ยังไงไหน
เนเน
ตัว
neck
ตัวนี้
นี่
เนส
ตัว N
โอเค
ตัว N
อ่าเดี๋ยวแม่ครูดูหน่อยสิแม่ครูดูหน่อยนะดูของเด็กๆหน่อยนะ
เขียนสวยๆดิ
เอ็นไม่ต้องเอาหัวขึ้นสูงนะลูกมันจะเหมือนมันจะเหมือนตัว
เขียนให้มันตัวเท่า
H มันเหมือนกัน
เอาเอาใหม่เอาใหญ่กว่านี้ดิ
ถ้าหนูเอาขึ้นสูงจะเหมือนกันเลย นี่เลยมันไม่ต้องเอาขึ้นสูงมันขึ้นนิดเดียวก็
เนี่ยสองตัวนี้เอาใหญ่ เอาใหม่ดิ
ไหมคะ
ตัว N
นี่อันนี้ล่ะ
ทันไหมคะ
อัน
เอาให้
เข้าตัง
นี้
มันตัวเท่า
อันนี้เมาปากอันไหน
เข้าตังเจ็บมือเหรอ
นี่รูปให้วงกลมภาพสัมพันธ์กัน
เขียนใหม่เร็วๆมันตัวเล็ก มันมองไม่เห็น
ไม่
นี่
ไง
นี่อันนี้เมาแปลปากในปากนั้น
ปาก
ดูแลตัวเองด้วยนะ
วงกลม วงนี้อันนี้รูปภาพนี้
นี่มันเปียกอ่ะ
เปียกเลยไม่ต้องรูปเดี๋ยวมันขาด
มันทำเพื่อนอยู่ เขียนตัวใหญ่กว่านี้หน่อย
นี่อืม
หายเร็วๆนะครับ
ใช่
วงกลมตรงนี้
หายเร็วๆนะครับกุ้งเต้นหนูไม่เปิดกล้องเหรอลูก
มอ กอ
อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จเสร็จเสร็จแล้วยังคะ
อ
เสร็จแล้วเนาะมีใครยังไม่ทันไหมคะแม่ครูจะรอ
ยออา
โอเค
โน
อาหน้าต่อไป หน้าต่อไปจ้าหน้าต่อไปนะคะ หน้าต่อไปเนาะ
ก็หน้านี้ไงสมัยก่อนแล้วคนก็พูดบอกแม่ครูไป คือมีคนเก่งขนาดนี้
ว่า
อะไรเลยไม่ได้
ให้วงกลมล้อมรอบภาพที่สัมพันธ์กับคำศัพท์นะคะคำศัพท์ทางซ้าย M O U T H M M mouth อ้าวภาพไหนที่เป็น mouth นะคะ ให้เด็กๆ circle circle mouth
เก่งไหม
circle อ่าเด็กๆ circle mouth
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
อ่าเด็กๆวงกลมวงกลมในหนังสือตัวเองนะคะ circle mouth
เธอมา
มั่งคือตรงไหน
Good. Next
เบียวของ
K N E knee Where is knee?
เอาสีเส้นนะ
ภาพไหนคะ
พี
Where is knee?
นี่
อ่า here is knee. Circle knee.
เอียเดอเธอเอีย
Knee เสร็จไปสองแล้วนะ ต่อไป next A R M arm. Where is arm? Here is arm. Circle arm.
มา
And the last, the last one, hair. H A
เอาไม่ทัน
I R hair.
เข้า
Circle hair.
ไม่ได้ด้วย
เอีย
เอาไม่ทันแบบยี่สิบนาที
Mouth, knee, arm, hair.
อืม
ทันไหมคะ
ดูของแม่ครูก่อน
ทันไหมลูก
ครูไม่จะทำ
ทันไหมคะ มีใครไม่ทันไหม ชมพูทันไหมลูก พี่นีน่า พี่นีน่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ พี่นีน่าเรียนแล้วพี่นิ้งทำไงทีนี้พี่นิ้ง
เราไม่ทัน
พี่นิ้งเรียนอยู่ไหมลูก
เอา
หน้าไหนหน้าไหนไม่ใช่หน้าไหน
พี่เสร็จยัง
ดูเรื่องสอบ
น้องลุงเสร็จไหมลูก
ช้า
มือหีบลงไป
น้องไอซ์เสร็จไหมคะ เอ่ย
อะไรอ่ะ สาธุเสร็จแล้วค่ะ
อ่า เก่งมากค่ะ
แม่ครูพองค่ะ
จ๋า
ครูค่ะเสร็จแล้วพี่นิ้งมาแล้วค่ะ
ไม่นะ เออเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะ
จ้ะจ้ะ
พี่นิ้งมาแล้ว แม่ครูเสร็จแล้ว
อืม
แม่ครูพองค่ะ
จ๋า
แม่ครูพรหนูเสร็จแล้วพี่นิ้งมาแล้วค่ะ
จ้ะอ่ะหน้าต่อไปหน้าที่สิบสอง
เลิกถูกคือตรงแล้วแต่มัน
ที่สิบสองดูที่ลูกหน้าที่สองหน้าไหนคะ เปิดไปอีกหน้าที่สิบสอง
ให้ให้ให้หา
เปิดทีละใบไม่ใช่เปิดทีละเยอะเยอะ
สอง L M
นี่นะนี่หน้าที่สอง
หน้าที่สิบ
เออเอาดูดึงไปไม่จะไม่จะเอาขยะไป เอาไปเก็บก่อน
เดี๋ยวนะ
แม่ไม่ต้องไป
อ้าวไปได้ไงไม่จะเอาขยะไปไง
หาคำว่า
จะไปทำไม
คำแรก hair
ถ้าใครอยากจะสอนหนูอ่ะเนี่ยตัวเนี้ย
A I R hair
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ให้เด็กๆทำยังไงคะ ให้เด็กๆล้อม
ลากเส้น
คำศัพท์วงแบบนี้
เป็นตามตัว
ลากเส้นล้อมรอบคำศัพท์ในตารางนี้
ลากเนี่ย
ตรงที่ภาพที่กำหนด
แม่แม่ครูพรไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้
คำว่าผม
ไหนให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้แม่ครูเขาสอนเราทำ
อ่ะ วงแบบนี้นะคะลูก
แต่ว่า
คำแรก
เห็นไหมคะ วงแบบนี้ค่ะ
อา
อ่านว่า
อืม
แบบนี้นะคะ
อ๋อวงยาวเลย
อ่าวง
ลากตัวนี้
ตัวยาว
ทำเลย วงเป็นคำเลยเห็นไหมเอ่
ผม หนึ่งคำ
ย
ลาก
นี่ไงตรงตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นี่วงตรงนี้นี่
เนี่ย
คำว่าผมเนี่ยมีแต่ตรงนี้มา
S A I R hair
ลาก
เอ
เอ้ย
แม่
นั่นแหละ
สุดที่
ครูพรไม่ได้
เอาวงกลมดิเนี่ย
อะไร นะคะแม่ครูพรไม่ได้ถ่ายรูป
มีตัวนี้
ก็
พรลงให้ดูอย่างนี้เนาะ
ใช่ เดี๋ยวอาย
เลยนะคะ
เร็ว
ตา
อ่าคำต่อไปคำ
นี่
พอแล้วพอแล้ว
ต่อไปเนี่ย
มีตัวแบบนี้หมดเลยเหรอ
ไม่ใช่
ตั้ง
เลอะ
นี่ไงถ้าตานี่ไอนี่
I
E Y E นี่ตา
I I
พอเราตัวนี้ อืม
อะไรบ้าง
โอเค
มี
เจอไหมเจอไหม E Y E I เดี๋ยวแม่ครูพรดูก่อน อยู่ตรงไหนนะ อยู่ข้างล่างนี่เอง อยู่ข้างล่างนี่เอง E Y E I E Y E I Circle I ได้หรือยังคะ ได้หรือยัง นี่ E Y E I นี่นะคะอ่ะต่อไป ear ear อยู่ข้างบนเลยอยู่ข้างบนนี้เลยนี่ E A R ear เด็กๆไม่เอาตัว S นะ เพราะมันหูข้างเดียวเนาะ E A R ear นี่นะคะ ไม่เอาตัว S นะ ear คำต่อไปนะคะ nose nose อยู่ตรงนี้เอง อยู่ตรงนี้นี่เอง N O S E nose N O S E nose อ้าวคำสุดท้าย hand H A N D hand ไหนใครเจอแล้วอยู่ตรงไหนนะ ตรงไหนนะ เอ้ยนี่เอง H A N D hand Circle hand ได้หรือยังนะ ว่าเป็นพี่สายป่านมาช่วยน้องด้วยอ่ะพี่ลุงเสร็จแล้วจ้า พี่ลุงเสร็จแล้วสโนเสร็จแล้ว very good ไหนใครเสร็จแล้วโชว์แม่ครูพรดูหน่อยนะ กุ้งเต้นเสร็จไหมลูก เย้ good job สาธุดูหน่อยลูก เสร็จยังคะ
แม่ครูพออยากเห็นหน้าพี่นิ้งไหมคะ
ค่ะไหนไหนพี่ดิ้งดูหน่อย ไหนพี่ดิ้งหน่อยสวัสดีลูก อาชมพูเสร็จแล้วเก่งมากค่ะ
อาชี
อาชีเสร็จแล้ว อาพี่ใบยายฝ้ายเสร็จแล้วไอเสร็จแล้ว น้องพริกทำพริกปิดกล้องเหรอลูก ทับทิมเสร็จยังคะ
นามี นา
แม่ครูคะหนูมีตุ๊กตาด้วย
จ้า อ่า หน้าต่อไป ถ้าเสร็จแล้วหน้าต่อไปนะคะ Page thirteen thirteen
จ้ะ Thirteen สิบสาม
โอเค อันนี้แม่ครูแชร์ให้ดูได้ แม่ครูทำไว้แล้ว อ่ะอันหน้านี้เป็นการบ้าน นะหน้านี้เป็นการบ้านนะคะ หน้านี้เป็นการบ้านเนาะ ให้เด็กๆเรียงตัวอักษรใหม่ เรียงใหม่นะ ไอ้เขาเรียงมาผิดเห็นไหมคะ เป็น Y double E เนาะ แล้วก็ year เขาก็เรียงมาผิดเหมือนกัน ให้เด็กๆเรียงใหม่นะ เรียงลำดับตัวอักษรใหม่ hand and foot ถ้าเด็กๆยังจำไม่ได้เรียงยังไงนะ เปิดไปดูหน้าแรกๆนะคะ เปิดไปดู เปิดไปดูคำศัพท์เกี่ยวกับร่างกาย หน้าที่หกและหน้าที่เจ็ดนะ หน้าที่หกกับที่เจ็ด เด็กๆก็เอามาเขียนเรียงใหม่นะคะ นี่เปิดไปดูหน้าที่หกกับที่เจ็ดเลย ว่าเขียนแบบไหนนะคะ ถ้าใครยังจำไม่ได้นะคะ แล้วก็เรียงใหม่ เลอาเสร็จหรือยัง <laughs> พี่พีคไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดกล้อง ข้าวตังเป็นไงบ้างลูก
ยังไม่ใช่พีช
อันนี้ชมพูกับชมพู่ ชมพูกับชมพู่ แม่ครูคิดว่า ทีแรกแม่ครูคิดว่าแม่ครูก้อยลืมไม้เอก แม่ครูพรเลยใส่ไม้เอกไปให้ด้วย ก็เลยมีชมพู่สองชมพู่ มาดูอ้าวไม่ใช่ชมพู่ชม
เอออะไรหนูรู้แล้ว
รู้แล้วก็เขียน
เขาอยู่ใกล้กันใช่ไหม
นี่ไงชมพู่อะชมพู
โอเค
อืม เขียนอีกอืม
เรียบร้อยไหมเอ่ ย
ใช่ไหมวะ
อ่าเดี๋ยวแม่ครูพรจะเปิดเพลง
ตัวอีไง
ด้วย
อืมนี่แหละ
ต่อไป
นะเด็กๆจ๋าถ้าทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ
เอีย
อ่า
เอีย
แม่ครูพรอยากได้รูปภาพอ่าถ้าคุณ
เอีย
หมูหมู
แม่ถ้าคุณแม่ให้คุณแม่ถ่ายให้แบบเนี้ย
หมูนี่นี่
เอีย
E
แบบนี้
E A R
เอาตัวเด็กเอาตัวหนูด้วยนะเอาตัวน้องด้วยนะ
ต้องเอาตัว E ก่อน E เอาตัว E เขียนตัว
แบบนี้นะคะ
E ก่อน
แม่ครูพร
E
จะให้ส่งให้โรงเรียนโพสเฟซบุ๊กให้
A
แบบนี้นะคะ
เอ
ตัว A นี่ตัว
แล้วส่งมาในไลน์นะลูกนะ
A นี่
การบ้านนะจ๊ะ
ตัว A
วิชาไหนก็ได้ลูก วิชาไหนก็ได้ ภาษาอังกฤษก็ได้
ส่งมา
นี่ตัว A เขาไม่ทำอย่างนั้นหรอกลูก นี่เขาก็เขียนเขาก็ทำ
เอ
ค่ะตรงนี้
ไปละ
พี่ข้าวตัง พี่ข้าวตังครับ พี่ข้าวตัง
ปิดปะ
Is it your hand?
Yes. ไปแล้ว
Yes.
Very good. อ่ะต่อไปพี่อะไรเนี่ย พี่อะไรเนี่ย แม่ครูเห็นแต่หัว ใครเนาะ
แซก
พี่แซกจ๋า พี่แซกจ๋า
แซ
พี่แซกจ๋า
ก
พี่แซก พี่แซกทำแบบนี้ Is it your ear?
นี่จะขึ้น
พี่แซกได้ยินแม่ครูไหม <laughs> No, this is not. ต่อไปพี่เลอา พี่เลอา พี่เลอาเปิดไมค์หน่อยค่ะ พี่เลอาเปิดไมค์หน่อย
ขอตอบนะ
พี่เลอาทำแบบนี้ที่พี่อาทำแบบนี้ Is this your nose? Yes. Very good. Yes. อ่ะต่อไปพี่อาชีพี่อาชี Hello พี่อาชีพี่อาชีดีแม่ครูพรไหมนี่ พี่อาชีทำแบบนี้ Is this your nose?
เมา
เมา
ยิบเบา
บอกว่า No โอเค รีบตอบเลยว่า mouse เก่งมาก ต่อไปพี่ภูผา
ทำไมไม่ตอบว่าเมาทำไมต้องตอบว่าไอแหเป่าอะเค
พี่ภูผาเปิดไมค์หน่อย น้องเปิดไมค์ให้แม่ครูหน่อย อ่ะน้องน้องทำแบบนี้ น้องทำแบบนี้ Is it your eyes?
อา
Yes. Yes.
เจ็ด
Very good.
หมดเวลาแล้วลูก
<laughs> โอ้ยเหลืออีกหนึ่งนาที
นาบีนาบีเข้ากล้องเข้ากล้องปิดกล้องเหรอลูก
ใครยังไม่ตอบพี่นาบีตอบยัง
นาบีตอบแล้ว
กุ้งเต้น กุ้งเต้นจ๋า กุ้งเต้น อ่ะ กุ้งเต้นจ้า อ่าทำแบบนี้แบบนี้ Is it your nose?
No. ไหม
Nose?
No.
Yes or no?
ตอบ
เย่
Yes, good job. Yes, it is. ใครยังไม่ตอบอีกมีไหม ใครยังไม่ตอบอีกมีไหม เวลาจะหมดแล้ว พรุ่งนี้เจอกันนะคะอ้าว Put your hand together.
น้องไอ
Put your hand together. Say
เราไม่ได้ทำ
thank you, teacher. อ่า see you again tomorrow. Bye bye.
บ๊ายบาย